จินตนาการดูถ้าวันหนึ่งคุณได้พบกับ ชายหนุ่มที่สง่างาม ใบหน้าเรียบเฉย น่าเลื่อมใส และมาขอร่วมบวชในพุทธศาสนา แต่ใครจะรู้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนอย่างที่คุณคิด แท้จริงแล้ว เขาอาจจะเป็นนาคสัตว์ที่มีกายยาวใหญ่แผ่แม่เบี้ย ผู้ที่แปลงร่างเป็นมนุษย์เพื่อมาขอบวช ในศาสนา เรื่องราวที่เกิดขึ้นครั้งนี้ ทำให้ทั้งพระสงฆ์ในวัดและแม้แต่พระพุทธเจ้าเอง ต้องออกมาตรัสคำสอนที่สำคัญเกี่ยวกับผู้ที่ไม่อาจบวชได้ ทำไมนาคจึงอยากบวช และเพราะเหตุใดพระพุทธเจ้าจึงไม่ยอมอนุญาตให้เขาบวช ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังเรื่องราวจากพระสูตรนี้ได้เลยครับ มีเรื่องเล่าถึงนาคตนหนึ่ง ที่เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายและไม่พอใจในชาติกำเนิดของตัวเอง รู้สึกว่าไม่อยากเป็นนาคอีกต่อไป และคิดหาทางว่ามีวิธีการไหนบ้างที่จะทำให้พ้นจากกำเนิดนาคและเกิดเป็นมนุษย์ได้เร็วๆ เมื่อคิดขึ้นมาได้ว่าพระสงฆ์ในพระศาสนาของพระสมณะเชื้อสายศากยบุตรมีความประพฤติธรรมสงบมีศีลและมีคุณธรรมที่ดีงาม ถ้าจะบวชในพระศาสนานี้บางทีอาจจะทำให้ตนเองหลุดพ้นจากกำเนิดนาคและได้เกิดเป็นมนุษย์ตามที่ต้องการก็เป็นได้ เมื่อนาคตัวนั้นตัดสินใจแล้วก็แปลงกายเป็นชายหนุ่มคนหนึ่ง และเดินเข้าไปขอบรรพชากับพระภิกษุทั้งหลาย พระภิกษุไม่ได้รู้ความจริงว่าชายหนุ่มนั้นเป็นนาค จึงให้บรรพชาอุปสมบท ต่อมาหลังจากที่บวชแล้วนาคนั้นอาศัยอยู่ในวิหารแห่งหนึ่ง ที่อยู่สุดเขตวัดโดยมีพระภิกษุรูปหนึ่งอยู่ด้วยกัน วันหนึ่งในช่วงกลางดึกพระภิกษุรูปนั้นตื่นขึ้นมาและเดินจงกรมอยู่ข้างนอกส่วนพระนาคก็วางใจหลับอยู่ภายในวิหาร แต่เมื่อพระนาคนอนหลับ วิหารทั้งหลังก็เต็มไปด้วยงู มีขนดงูยื่นออกมาทางหน้าต่าง เมื่อพระภิกษุนั้นกลับเข้ามาในวิหาร แล้วเห็นงูขดเต็มไปหมดในวิหารก็ตกใจจนต้องร้องเสียงดังลั่น ภิกษุรูปอื่นๆที่ได้ยินเสียงก็พากันวิ่งเข้ามาดู เมื่อถามว่าเกิดอะไรขึ้น พระภิกษุรูปนั้นก็บอกว่ามีงูเต็มไปหมดในวิหาร ขนดงูยื่นออกมาทางหน้าต่าง ทำให้พระทุกรูปตกใจ ตอนนั้นเองพระนาคก็ตื่นขึ้นเพราะเสียงโวยวายนั้น และนั่งอยู่บนอาสนะของตัวเอง พระภิกษุทั้งหลายจึงถามว่าชายหนุ่มผู้นั้นเป็นใคร พระนาคก็ตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า กระผมเป็นนาคขอรับ ทุกคนก็เลยถามว่าแล้วท่านทำแบบนี้เพื่ออะไร พระนาคจึงบอกความจริงทั้งหมดว่า ตัวเองแปลงกายมาขอบวชเพราะอยากพ้นจากกำเนิดนาค ดังนั้นภิกษุทั้งหลายก็เลยนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า ฝ่ายพระพุทธเจ้าได้ยินเรื่องนี้จึงรับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ทั้งหมดเพื่อตรัสพระโอวาท พระองค์บอกกับพระนาคว่า พวกเจ้าซึ่งเป็นนาคนั้น โดยธรรมดาแล้วจะไม่สามารถเจริญในธรรมวินัยนี้ได้ ไปเถิดเจ้านาคจงรักษาอุโบสถในวันพระ ก็คือวันที่ 14 15 และ 8 ของแต่ละปักษ์ ด้วยการปฏิบัติเช่นนี้ เจ้าจึงจะสามารถพ้นจากกำเนิดนาคและกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้โดยเร็ว เมื่อพระนาคได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกเสียใจมาก เพราะทราบว่าตัวเองไม่สามารถเจริญในธรรมวินัยนี้ได้ จึงร้องไห้หลั่งน้ำตาและส่งเสียงดังอย่างน่าเวทนา ก่อนที่จะจากไป หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า เหตุที่ทำให้นาคเผยตัวเป็นงูได้มีอยู่สองอย่าง คือเมื่อเวลาที่มันเสพเมถุนธรรมกับนางนาคผู้มีชาติเหมือนกัน และสองคือเมื่อเวลาที่มันนอนหลับ พระองค์ทรงสรุปว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนุสัมปันคือสัตว์เดรัจฉานภิกษุไม่พึงให้อุปสมบท ที่อุปสมบทแล้วต้องให้สึกเสีย สุดท้ายนาคก็ต้องจากไปพร้อมน้ำตาแห่งความเสียดาย แต่นาคไม่ได้สิ้นหวัง เพราะพระพุทธเจ้าได้ชี้แสงสว่างแห่งหนทางที่ถูกต้องไว้ให้แล้ว นี่คือบทเรียนของการรู้จักตนเองและยอมรับข้อจำกัดของตนเอง แม้แต่นาคเองก็ยังต้องยอมรับความจริงว่าไม่อาจเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกินกำลังของตนได้ แต่ถ้ารู้จักปฏิบัติตามธรรม วันหนึ่งก็อาจจะได้พบแสงสว่าง เหมือนที่พระพุทธองค์ทรงตรัสโอวาทไว้ให้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าชาติไหนเราจะเป็นใคร ขอเพียงปฏิบัติธรรม รักษาศีล ทำจิตใจให้สงบ วันหนึ่งเราก็จะก้าวข้ามข้อจำกัดของตนเองได้เช่นกัน บางครั้งเราก็เหมือนนาคที่พยายามดิ้นรน เพื่อหวังจะได้ในสิ่งที่ตนเองต้องการ แต่ในที่สุดเราต้องยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งไม่อาจได้มาอย่างง่ายดาย แต่อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ทิ้งนาคให้หายไปเปล่าๆ แต่พระองค์ได้ชี้หนทางใหม่ที่เหมาะสมยิ่งกว่า และหากเราพยายามมากพออาจจะได้ในสิ่งที่เราต้องการในสักวัน เหมือนกับนาคที่ต้องรักษาอุโบสถในวันพระของแต่ละปักษ์ด้วยการปฏิบัติเช่นนี้ จึงจะสามารถพ้นจากกำเนิดนาคและกลับมาเกิดเป็นมนุษย์โดยเร็ว
हिमालय के शिखर पर बैठा मनुआ हमारे हर दुख हरता। संयम का पाठ हमें सीखा।